สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ก้าวสำคัญของนักกอล์ฟดาวรุ่งไทยเรา จอร์จ ดวงมณี จูเนียร์เขากำลังจะลงแข่ง พี จี เอ ทัวร์ครั้งแรกเลยนะครับ สัปดาห์นี้เลย
ค่ะ น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ รายการ One Flight Myrtle Beach Classic ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ Dunes Golf and Beach Club South Carolina เงินรางวัลนี่เอ่อเยอะมาก สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ
โห
ครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็มาจากข่าวล่าสุดเลยนะ เราจะมาดูกันว่าอ่าเส้นทางของโปรจอชเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
การได้ลงเล่น พี จี เอ ทัวร์นี่คือสุดยอดแล้วนะคะสำหรับนักกอล์ฟอาชีพทุกคน การมีคนไทยไปถึงจุดนั้นได้อีกคนนี่ อืม เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะสำหรับวงการกอล์ฟบ้านเราเลย
ครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นี่เอ่อผมว่าไม่ง่ายเลยนะ เห็นว่ารอบคัดเลือกแรกนี่จบที่ สอง สอง อันเดอร์พาร์
ค่ะ
แต่ที่พีคเลยคือรอบ Monday Qualify ทำไปลบ หก คว้าตั๋วใบสุดท้ายมาได้
โห ลบหกนี่คือสุดยอดมากนะคะ การผ่าน Monday Qualify นี่คือหินจริง ๆ ค่ะ มันแข่งวันเดียวรู้ผลเลย แล้วโปรเก่งๆ เยอะมาก แย่งตั๋วกันไม่กี่ใบเอง การที่โปรอายุน้อยแบบโปรจอสทำได้ขนาดนี้ อืม แสดงว่าทั้งฝีมือทั้งใจนี่เกินวัยจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ต้องนิ่งมาก มั่นใจมาก รับความกดดันตรงนั้นได้ แล้วเหมือนว่าเอ่อสนามนี้เขาพอจะคุ้นๆอยู่บ้างนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เหมือนเคยแข่งตอนเล่นมหาวิทยาลัยที่สนามดูนสกอล์ฟเนี่ยแหละค่ะสองครั้ง ปี สองพันยี่สิบสอง จบที่ สี่สิบแปด ร่วม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ขยับขึ้นมาเป็นที่ ยี่สิบ ร่วม
อ๋อครับ
ความคุ้นเคยสนาม layout กรีนอะไรพวกนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องวางแผนได้นิดหน่อย แต่แน่นอนค่ะ แข่ง พี จี เอ Tour จริง ๆ มันก็เอ่อต่างจากตอนแข่งมหาวิทยาลัยเยอะเลย
ครับผม อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องเรียนนะครับ จบเศรษฐศาสตร์จากมอเวอร์จิเนีย นี่ก็มหาลัยดังเลยนะ แล้วยังได้รางวัล All America Scholar อีก
ใช่ค่ะ รางวัลนี้นี่มอบให้นักกีฬากอล์ฟที่เรียนเก่งด้วย
ครับ ตรงนี้มันจะส่งผลต่อเกมกอล์ฟเขายังไงบ้างครับ หรือมันช่วยเสริมอะไรได้ไหม
อืมน่าสนใจมากนะคะ การเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยมันอาจจะช่วยเรื่องเออการคิดวิเคราะห์ การประเมินความเสี่ยง ผลตอบแทน ซึ่งมันสำคัญมากนะ เวลาตัดสินใจตีแต่ละช็อตในสนามกอล์ฟ
อ๋อ เหมือนเอามาปรับใช้ได้
ใช่ค่ะ เหมือนบริหารพอร์ตในสนามเลยก็ว่าได้ คือไม่ใช่แค่แผนการเล่น แต่รวมถึงการคุมอารมณ์ จัดการความกดดันด้วย ซึ่งนักกอล์ฟอาชีพต้องเจออยู่แล้วค่ะสถานการณ์ท้าทายแบบนี้
เป็นมุมมองที่ดีเลยครับ แล้วผลงานตอนเล่นมหาวิทยาลัยนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ เคยพาทีมได้แชมป์ที่ World Championship ด้วย แล้วล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็ Top สิบห้า ใน เอ็น ซี เอ เอ Championship
ค่ะ เอ็น ซี เอ เอ Championship นี่คือสุดยอดของระดับมหาวิทยาลัยในอเมริกาแล้วนะคะ รวมนักกอล์ฟสมัครเล่นเก่งๆ ไว้เพียบ
ครับ การได้แข่งระดับนั้นมาก่อนเทิร์นโปรนี้น่าจะช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ประสบการณ์จาก เอ็น ซี เอ เอ นี่เป็นแต้มต่อสำคัญเลย ได้เจอความกดดันสูง ๆ มาแล้ว แต่ว่านะคะ การก้าวจากสมัครเล่นแม้จะระดับท็อป มาสู่ พี จี เอ ทัวร์เต็มตัวเนี่ย มันเหมือนคนละลีกกันเลยค่ะ ทั้งมาตรฐานการเล่น ความคาดหวัง ความกดดันรอบด้าน
ครับ
เป็นความท้าทายใหญ่ที่นักกอล์ฟหน้าใหม่ทุกคนต้องปรับตัวให้ได้ค่ะ
งั้นก็ทั้งเรื่องคุ้นสนาม เรื่องการคิดวิเคราะห์แบบนักเศรษฐศาสตร์ ประสบการณ์จาก เอ็น ซี เอ เอ ทั้งหมดนี้จะออกมาเป็นฟอร์มแบบไหนใน พี จี เอ ทัวร์ week แรกของเขา อันนี้น่าติดตามจริง ๆ โดยเฉพาะช่วง แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ต้องรอชมเลย
ถ้าสรุปสั้นๆ ก็คือจอร์จ ดวงมณีจูเนียร์บัณฑิตเศรษฐศาสตร์ โปรดาวรุ่งของเรากำลังจะเริ่มประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเอง เดบิวต์ พี จี เอ ทัวร์สัปดาห์นี้ หลังฟอร์มแรงในรอบคัดเลือก
ถูกต้องเลยค่ะ ก้าวนี้ของโปรจอชเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องน่าภูมิใจของคนไทยนะคะ แต่มันสะท้อนชัดเลยว่าศักยภาพนักกีฬาไทยเราไปได้ไกลในระดับโลก แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการที่คนคนหนึ่งจะเก่งทั้งกีฬาทั้งวิชาการไปพร้อมกันได้ มันน่าชื่นชมจริง ๆ
ครับ แล้วการที่เขาก้าวมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นเอ่อสัญญาณอะไรหรือเป็นแรงบันดาลใจให้วงการกอล์ฟไทย หรือให้นักกีฬารุ่นใหม่ๆ ที่ฝันอยากจะเดินตามรอยนี้ได้บ้างไหมครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
นี่คงเป็นคำถามที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ